ฮัลโหล ฮัลโหล แม่กีวีมาแล้วจ้า หิวเมื่อไหร่ให้ตามแม่ อร่อยก็บอก ไม่อร่อยก็กินต่อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมนูวิเศษจากดินแดนใต้ ที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์นี่เลย ใบเหลียงผัดไข่จาก Easy Go จาก 7-Eleven ตำนานแห่งความอร่อย ใบเหลียงนุ่มๆ หอมๆ ผัดกับไข่ทองคำ เนื้อเนียนนุ่ม รสชาติกลมกล่อมกำลังดี แค่เปิดกล่องอุ่นร้อนแล้วลิ้มลอง อร่อยเหมือนได้ว้าไปใต้เลยจ้า ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาท แต่อัดแน่นด้วยคุณค่าทางโภชนาการ พลังวิเศษของใบเหลียงมีไฟเบอร์สูง
ดูสิคะใบเหลียงเขียวๆอวบๆผัดกับไข่นุ่มๆหอมฉุย ใบเหลียงขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของผักภาคใต้ แถมอุดมไปด้วยประโยชน์ดีต่อสุขภาพสุดๆ หอมมันเค็มกำลังดี
สายรักสุขภาพสายมินิมอลต้องลอง อร่อยง่ายๆ ใครยังไม่ได้ลองรีบตามด่วนที่ 7-Eleven แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย